อันนี้คือเกาเหลานะคะ จะเป็นเกาเหลา ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลากายนะคะ แล้วก็มีหมูเด้ง ร้าน ร้านเจ๊สาวเจ้าเก่านะคะอยู่ตรง ท่าน้ำปากน้ำโพ อืม อร่อย ลูกชิ้นปลากรายนะคะ
รู้ได้ไงว่าอร่อย
ฉันรู้ ดูก้อนหมู สุดยอดมาก เจ็ดสิบบาท หอมน้ำซุปค่ะ
อืมน้ำซุปอร่อยมาก
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
แค่ได้กลิ่นก็รู้ละ
เอาเหรอ น้ำซุปดีมาก
เดี๋ยวขอชิมกัน
อืม
อืม
ไม่ต้องปรุง
ตุยไปเลย
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
ความแบบ อูมามิอ่ะ ตุยไปเลย
ไม่ต้องคนเยอะ มา
ลองชิมอันนี้ ลูกชิ้นปลากราย หุยเด้งไหม
หอมอ่ะ
อืม ปลาแบบ สมเลยอ่ะ มันเด้งอ่ะ เนาะ
อืม
ได้กินปลากราย
น่าจะพี่หอม
สดชื่นมากเลยนี่ตัวอะไร
สวรรค์ หมูเด้ง
กินคนเดียว
หมูเด้ง
หมูเด้งของป้านะคะ ลองชิม อืม หมูเด้งก็อร่อย มาแบบก้อนใหญ่ๆนะ ร้านป้าอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงข้ามร้าน เจ๊หวยหอยทอด อร่อยสุด เนี่ยคุณป้าทำมือเป็นระวิง